สวัสดีครับผมมีการจัดส่งลูกค้ารอบเช้านะครับเอ่อรอบประมาณเที่ยง <laughs> โอเคนะครับผมเป็น วี เอส เอส วี เอส อาร์ สิบ นะครับเป็นรุ่น Double นะครับ บี บี สองศูนย์หนึ่งนะครับผมอ่านี่ก็เป็นงานที่สวยงามฮะราคาไม่แพงเลยครับประหยัด เรามีดอันนี้ที่เราเป็นตัวที่เราโชว์อยู่เนาะไม่ได้นะฮะทดสอบก่อนส่ง นะครับก็เดี๋ยวไปยิงไปทดสอบไปเลยเนาะก็ประกอบเรียบร้อยครับ ก็กล้องอะไรก็ใช้ได้ปกตินะ เดี๋ยวเราก็จะ จะประกอบให้เลยนะครับผม ไม่เปล่า ปกติแน่นอนนะก็ กล่องก็จะไม่มีอะไรนะครับมี speed loader เดี๋ยวทดสอบให้เลยเนาะเดี๋ยวกล้องเราก็จะใส่ให้ไปนะครับผม นะครับก็จะอยู่ข้างในนะฮะ โอเคนะครับเป็นทดสอบ speed loader นี่ถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับไม่ต้องห่วง ทางร้านเราบริการอยู่นะฮะ อันไหนไม่ดีเราทดสอบเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ลองดูนะฮะ ดีหรือเปล่า แล้วก็โอเคอันนี้คือปกตินะออกมา ครับ โอ้โหออกดีด้วยครับเนี่ย เด้งเลยนะครับ โอ้โหพุ่งเลย โอเคนะครับผม ประมาณนี้ คือกระจายนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวก็ทดสอบยิงเนาะ นะครับกดออกมานะครับผม ปึ๊บ ต้องลองก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวไม่ดี ได้เปลี่ยนใหม่ให้ได้นะครับ ก็ทดสอบนิดหน่อย ครับ โอเคนะครับผม จะใส่เข้าไปเลยลองนะฮะนี่ครับ แล้วก็จะเช็คให้ลูกค้านะครับผม ครับก็ขึ้นลำ ขยับนะครับผมไม่มาจะฝืนนะฮะ ยิงออกหรือเปล่า โอ้โหแรงครับออกนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะ <laughs> แล้วก็กล้องอะไรก็ได้ใช้ปกติครับไม่ค่อยมีปัญหา ไม่เคยเสียนะครับกล้องไม่แตก ถ้าไม่แตกนี่คือมันโอเคนะครับ ครับดูได้นะฮะกล้อง เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับสนใจรุ่นไหนก็ถ้ามาสไนเปอร์เราก็มีหลายรุ่นนะฮะปืนยาวไฟฟ้าปืนแก๊สปืนอะไรก็มีเยอะครับสอบถามมาก่อนได้นะฮะช่วงนี้ก็ option เยอะแยะนะครับ <laughs> ของแถมมากมายขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวครับเราลืมไปนะโทษโทษครับ ให้ผมนี่ก่อนลืมไปเลย รีบจะส่งลูกค้าจนลืม โปร option นะฮะ ขอบคุณนะครับเออลืมจริง โอ้เรามี option แถมด้วยเราลืมไปเลย ที่ผมจะลืมเนาะส่วนใหญ่ นี่นะครับผมแล้วก็มี บี บีนะฮะสี่พันนัดเข้าสิบแผ่นนะครับเดี๋ยวซิลิโคนนะรอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับ งานเยอะจนลืมนะครับผมงานนี้ <laughs> ลืมจริงๆแต่เราก็ต้องก่อนส่งเราต้องเช็คก่อนนะโอเคครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่ารีบขายของต่อนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ